นี่คือผลผลิตของการปลูกปลูกมะเขือด้วยถุงขยะเศษอาหารนะเธอ เอ่อเราใช้เศษอาหารในการปลูก แล้วก็เติมดินไปแค่นิดเดียวนะคะ เพื่อที่จะปลูกให้เขาโตขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนจากถุงเศษอาหารมาใส่เข่งซื้อเข่งมา แล้วนี่เธอผลผลิตของฉัน มาแล้วจ้ะ มะเขือหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยถ้วนนะเธอ นี่ออกดอกเต็มเลย คือมันอยู่กรุงเทพอะเนาะเธอมันไม่มีปุ๋ยอะก็เลยพยายามดูว่าเราจะทำยังไงที่ไม่ต้องทิ้งขยะไปกับรถขยะ เพราะว่าเขาแยกลำบากถูกปะก็เลยเอามาปลูกต้นไม้นี่ เราไม่ได้หมักนะ คือเอาลงเลย เอาลงข้างล่าง แล้วเอาพวกเศษใบไม้ไว้ข้างบน แล้วเอาดินลงข้างบนนิดเดียว แล้วก็ปลูกเลย แล้วน้องก็โตมา แล้วน้องก็ออกลูก เออ มันเลิศนะเธอ ใครแบบพื้นที่น้อยๆอะทำได้อยู่กรุงเทพอะ